สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้ครับมาอยู่กับคอนเทนต์ของเกม zoochosis กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าตัวเกมนี้เนี่ยมีการเลื่อนอยู่หลายรอบมากๆ ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเลื่อนจากไตรมาสที่สอง ไปวางจำหน่ายในช่วงซัมเมอร์หรือว่าฤดูร้อนในฝั่งอเมริกาเนาะก็คือประมาณเดือนมิถุนาจนถึงกันยานั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าเกมนี้มันอาจจะมีความแปลกๆไปหรือเปล่า มีเพียงแค่กระแสที่มันทำให้เกมนี้มันดูโด่งดังขึ้นมา แต่ว่าล่าสุดครับมี channel หนึ่งครับที่มีชื่อว่า punish เขาทำการมาปล่อย footage ความยาว สิบ นาทีครับ ที่จะเป็นการเล่น demo ให้เราได้ดูกัน ซึ่งบอกตามตรงว่าไม่มีที่ไหนเลยครับ ผมพยายามที่จะหาทั่วแล้ว แม้แต่ผู้พัฒนาเกมเองเนี่ยเขาก็ยังไม่โพสต์ครับ ผมก็เลยงงว่าเขาไปหาเจอได้ยังไง แต่ว่าช่างมันก่อน เพราะว่าในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรครับ ซึ่งอันนี้ผมขอเท้าความไว้ก่อนเนาะคือล่าสุดเนี่ยทางผู้พัฒนาเนาะเขาทำการมาโพสต์ขอบคุณพวกเราครับ ที่ทำการ wishlist ตัวเกมเยอะมากๆถึง สามแสน wishlist และเขาก็มีการบอกเพิ่มเติมว่าตัวเกมนี้จะมีการปล่อยตัวอย่างสุดท้ายละมั้งไม่มั่นใจเหมือนกันในช่วงเดือนนี้ครับ ที่จะเป็นการบอกวันวางจำหน่ายอย่างชัดเจนด้วย ก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับว่าในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีตัวอย่างโผล่มาหรือเปล่า แต่ว่าในวันนี้ครับเรามานั่งดูตัว gameplay ประมาณ สิบ นาทีของตัวเกมนี้หน่อยละกันนะครับ เอาละถ้าพร้อมกันแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
Oh, are you finally awake?
เอา
Good. Get up.
ตื่นแล้ว สินะ
It's time to get to work.
เอาละลุกขึ้นมาได้เวลาไปทำงานแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยผมคาดเดานะน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเลย ก็คือในตอนที่ตัวเอกของเราชื่อพอคาโทนี่เนี่ยทำการรับงานเนาะแล้วก็ถูกฉีดยาแล้วก็ถูกลากมาที่พื้นที่นี้ครับและที่น่าสนใจเลยก็คือเขาเรียกคนนี้ว่าด็อกครับหรือว่าด็อกเตอร์นั่นแหละ ไม่รู้ว่าแบบเขาอาจจะชื่อด็อกเองหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นแบบคุณหมอ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับ พอพูดว่าไอ้บ้าเอ้ยทำอะไรกับฉันเนี่ย
What the hell?
นะครับ
What did you do to me?
I took care of your health.
ฉันจัดการเรื่องสุขภาพนายนะ
Working with animals requires prevention.
ทำงานกับสัตว์มัน ต้องมีการป้องกัน
You wouldn't want to bring some kind of infection home, would you?
นะ นายคง ไม่อยากจะเอาเชื้อโรคกลับ บ้านใช่ไหมล่ะ
By the way, I took your phone as well.
ไงก็ตาม ฉันเอามือถือ
I'll return it in the morning after the shift.
ของนายมาด้วย เดี๋ยวจบกะแล้วฉันจะคืนให้
So I got the job?
นี่หมายความว่าฉัน ได้งานแล้วเหรอ
I thought we had an interview.
ฉันคิดว่าเป็นแค่การสัมภาษณ์
My wife is waiting for me outside.
ภรรยาฉันรออยู่ด้านนอกนะ
The job will be yours if you make it through the night.
งานจะเป็นของนายก็ต่อเมื่อนาย ผ่านคืนนี้
Let's go.
ไปได้
I still have a lot to show you.
ไปกันเถอะมีอะไรให้ดูเยอะแยะเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็น gameplay แล้วเนาะ อ่า น่าจะเป็นจุดที่เราเนี่ยทำการขนย้ายอาหารแล้วก็เอาไปใส่ในรถไฟนะครับ เพื่อทำการเอาไปให้เหล่าสัตว์ต่อไปเนาะ ซึ่งก็จะมี อ่า เท่าที่ผมดูมาแล้วนะครับ มันจะมีอยู่สามรูปแบบด้วยกัน ก็คือจะมีสมุนไพร จะมีผัก แล้วก็จะมีเนื้อนะครับ อ่า ก็แล้วแต่สายพันธุ์นะเนาะ เออ นะครับ
Most of the bricks will be left as a reserve.
รถรางส่วนใหญ่เนี่ยรอให้นายเก็บอยู่
And take these ones with you.
แล้ว
It's time to show you our workhorse.
เอาอันนี้ไปกับนายด้วยในเวลาทำงานจริงแล้ว โอเคครับ เคลื่อนย้ายไป Bricktory อุ้ย
What was that?
อะไรวะเนี่ย
There's something in the works that you're not ready to know about yet.
มีอะไรบาง อย่างครับ
And here's our K
ตอนนี้ไม่อ้าว ตัดฉากเฉย
A T I E,
นี่คือเคที่ครับ อ๋อรถไฟเรียกว่าเคที่
Kinetic Automated Transport with
Kinetic Automate Transport with Innovative Engineering ครับ ก็คือเป็นรถไฟอัตโนมัติพลังงานจลน์นะครับ ด้วยวิศวกรรมอันล้ำสมัยประมาณนั้นนะฮะ เรียกสั้นๆว่า เค ที แล้วกันนะ
innovative engineering.
โอเค
Katie will take you around the zoo.
เคที่จะ พานายไปที่สวนสัตว์นะ ได้เลยครับ อ่ะ ขนของเข้าไปฮะ
Aboard!
เอาละ ขึ้นมาได้เลย
Now, select the giraffe enclosure on the control panel and start the train.
ทำการเลือกยีราฟนะ แล้วเราจะไป อ่า อ๋อ อันนี้จะเป็นจุดที่เราเนี่ยทำการเลือกสถานีนะครับ โดยอย่างที่เรารู้กัน มันจะมีทั้งหมด แปด สถานีนะครับ ก็คือมียีราฟ จิงโจ้ กอริลลา เพนกวิน ม้าลายนะครับ ฮิปโป กวางมูส แล้วก็ช้างนั่นเองนะฮะ ดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนเล็กน้อยครับ ก็คือเปลี่ยนจากวาลาบายนะ ก็คือเป็นจิงโจ้อีกรูปแบบหนึ่งนั่นแหละ เป็นแคนการู หรือว่าเป็นจิงโจ้ที่เรารู้จักกันในวันนี้นะครับ อันนี้อาจจะเปลี่ยนแค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆแหละ แต่ว่าดีไซน์อะไรเงี้ยน่าจะเหมือนเดิมเนาะ คือการที่เราใช้คำว่าวาลาบายเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าใจไง อันเนี้ยเข้าใจง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ และทีนี้เนี่ยพอก็ทำการกดที่ยีราฟครับ เพื่อไปกันต่อเลยนะฮะ
Fasten your seatbelts and sit up straight.
เอาละคาดเข็มขัด ให้เรียบร้อย
Let's go.
แล้วไปกัน เลย
This is our kitchen
อ่ะตัดฉากครับ <laughs> โอเค นี่คือ Kitchen Factory ครับ มันก็คือศูนย์ที่เราทำการเอาเนื้อ หรือว่าเอาพวกสมุนไพรผักเนี่ยมาทำการเฉือนในจำนวนที่พอเหมาะนั่นเองนะครับ โอเค
factory. To collect feces for tests, you have to feed the animal its favorite food.
และเพื่อบท ทดสอบนี้ นายต้องให้อาหารโปรดให้กับสัตว์เหล่า นั้น
Here's where you'll prepare it.
นี่คือวิธีการทำ
Choose the recipe from the list.
เลือกสูตรทำจาก ลิสต์
Cut, mix, and you're done.
ตัดผสมแล้วก็เรียบร้อย
Any questions?
มีคำถามไหม
Yes.
มี
Excellent. <laughs> The zoo needs those who aren't afraid to ask,
ดี สวน สัตว์นี้ต้องการคนที่ไม่กลัวที่จะ
but even more so, it needs those who find answers themselves.
ถาม และมากไปกว่านั้น ต้องการคนที่อยากจะรู้คำตอบด้วยตัวเอง
All right, enough chit-chat. Go to the cutting table.
เอาล่ะ พูดมากไปละ ได้เวลาตัดสักทีหนึ่ง
You need to select the giraffe from the list.
ทำการเลือกยีราฟ แล้วก็เริ่มตัดเลยครับ
Don't make a mistake with the weight.
อ่ะ
The exact measurement is displayed on the weight.
อย่า ทำผิดพลาดล่ะเรื่อง น้ำหนักอะ
It's not enough, Paul. Add more.
นี่มันไม่พอนะพอ
It's not enough, Paul. Add more.
เอาเอางงงงผู้เล่นงงครับ เดี๋ยวผมขอ <laughs> อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้ เล่นนะฮะ
No, Paul, that's too much.
นี่มันมากเกินไปนะพอ
No, Paul, that's too much.
ไม่มากเกินไปพอ
No, Paul.
พอ
Excellent, Paul. Just what I thought.
พอเถอะ <laughs> ไม่ใช่
Cut. Now do the same with the herbal brick from the recipe.
เยี่ยมมาก นะ เอาละใส่สมุนไพรต่อเลย
Go ahead.
อ่ะ ใส่สมุนไพร เรียบร้อยครับ มีผิดพลาดเล็กน้อยนะ เออ มีมากน้อยนิดนึงนะฮะ
Perfect. Now activate the lever to lower the gadget trolley.
Perfect มาก เอาละได้เวลาขนย้าย ไม่คิดเลยว่าสวนสัตว์นี้มันจะมีแบบนี้ รถรางเหรอ
Trolleys? Yes, Paul, our zoo is quite
ใช่แล้ว สวนสัตว์ของเรามันค่อนข้างที่จะ
unique.
มีเอกลักษณ์อะนะ
It's our pride. You won't see anything like it in others.
มันคือความ ภูมิใจของเรา ที่อื่นไม่มี หรอกนะ
Then why has the zoo been closed for the second year?
ภูมิใจ เหรอ นี่คือเหตุผลใช่ไหม ที่สวนสัตว์
People say the zoo is going through tough times.
นี้ต้องปิดในปีที่สองน่ะ เห็นเขาบอกว่าผ่านเรื่องมาหนัก
How would I know? I'm just a simple man.
และฉันจะ รู้ได้ยังไงฉันเป็นคนทั่วไป
Clock in and clock out. How long have you been working here?
เข้าทำงานแล้วก็ ออกงานแค่นั้น
Long enough to teach you everything.
คุณทำงานมานานแค่ไหน
Come on, move the trolley.
นาน พอที่จะสอนนายทุกอย่างอ่ะ เอาเลื่อน ไป
This is the entrance to the enclosure.
นี่คือทางเข้าไปยัง กรงขัง
To open the door, you need to insert your P D A into the enclosure terminal and select
ในการจะเปิดประตู นายต้องทำการใส่ พี ดีเอเข้าไปในคอมของกรงขัง
Open Enclosure.
และก็เลือกเปิดกรงขัง โอเคครับ อ่ะ ใส่ พี ดี เอ เข้าไป Continue แล้วก็เปิดกรงขังได้ เลย
There we are in the enclosure.
กรงขังเปิด แล้วเอาละ
Now we need to feed our little creatures.
เรามาให้อาหารให้กับ สัตว์ตัวน้อยนี้กัน
Take the bucket and dump the food in the feeding area.
เอาถังมา แล้วก็เทอาหารเข้าไปในโซนให้อาหารนะ นี่เหรอ ว้าว อุ้ยเราสามารถลูบได้ด้วยครับ อือหือ ว่าไงเจ้าชื่ออะไรนะ บีอะไรอะโบเหรอ เออ น่าจะชื่ออย่างนั้นนะครับ อ่ะ เทให้ กินให้อร่อยนะเจ้าโบ
This one's name is Bo.
เออ ชื่อ โบจริงด้วยนะฮะ
Remember that. He's got quite the appetite.
จำไว้นะเขา ชอบกินเยอะ
We're alike in that regard.
พวกเราก็เหมือนกัน
<laughs> Don't forget to put the bucket back in its place.
<laughs> อย่าลืมเอาถังกลับไปที่เดิมด้วยล่ะ โอ้ นี่ไง กินอย่างอร่อยอร่อยครับ กินให้อร่อยนะเจ้าโบ กินนานเลยนะ <laughs> โอเค เหมือนเหมือนว่าอันนี้น่าจะเป็นภารกิจที่เราเนี่ยต้องทำการมาเก็บอึนะครับ ของเจ้ายีราฟแล้วนะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเก็บอึไปทำอะไรนะครับ ได้มาละ อืม อ้าว ตัดฉากอีกแล้วนะครับ อันนี้ให้ทำอะไรเอ่ย น่าจะให้ทำการมา เช็คตรวจสอบ
Good job.
สภาพนะครับ
Now put the thermal imager back in its place.
เอาละเอา Thermal Image กลับไปยังที่เดิมนะ
Previous night zookeepers scattered equipment everywhere.
เมื่อคืนที่แล้ว มีคนทำการ
Had to clean up after them in the morning.
วางกระจัดกระจายไปทั่ว
Some gadgets are still lying around on different stations in storage rooms.
ต้องมาไล่เก็บกวาดใน ตอนเช้าอีกเนี่ยอุปกรณ์บางชิ้นยัง วางอยู่ที่สถานี
When you're there, grab those too.
อื่นอยู่เลย ถ้านายไปที่นั่นก็เก็บด้วยละกันเนอะ อันนี้เช็คแบบอุณหภูมิเนาะว่าสัตว์เลี้ยงของเรายังอยู่ดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ไงต่อ อ่ะใส่ พี ดี เอ เข้าไป อ่าทำยารักษาครับ Temperax นี่ครับ มีการเขียนว่าเป็นยาที่ทำให้สัตว์เนี่ยมีอุณหภูมิที่คงที่ครับ อืม โอเค งั้นก็สร้าง Temperax เลย
Perfect.
เรียบร้อย
Now take the dart from the dart dispenser.
เยี่ยมมาก หยิบลูกดอกออกจากเครื่องส่งลูกดอกซะ โอเคครับ หยิบลูกดอกอ่า
Cool, you've got Temporalax.
เยี่ยมมากเธอได้เทอราแล็กซ์
Now load it into the veterinary gun.
แล้วเอาละใส่เข้าไปในปืน
It's in the gadget trolley.
มันวางอยู่ในรถรางน่ะ อันแน่มีการยิ้มให้ด้วยครับ โอ้โห ใจสั่นเลย โอเค หยิบปืนมาครับ อ่า มาเปิดสวนสัตว์ต่อนะฮะ คือเราต้องเปิดตลอดเนาะ เพราะปิดเปิดตลอดเพราะว่าต้องป้องกันไม่ให้สัตว์มันออกไปนะครับ ไหน อันนี้โบนะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่ป่วยนะ เท่าที่ดูใช่ไหม เฮ้ย ป่วยสิ เพราะว่าอุณหภูมิผิดแปลกไปนะครับ ยิง เออ เรียบร้อย เอาล่ะ กลับไปที่รถไฟ อย่าลืมปิดประตูด้วยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ มาที่อันนี้แล้วครับ มาที่เพนกวินนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นภารกิจแนวแนวเดิมก็คือให้อาหารให้โน่นให้นี่นะครับ แต่อันนี้ดูเหมือนว่าเราจะมาเช็คความปกติ ความผิดปกติแล้วหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะ อันนี้ใช่หลุดไหม ไม่หลุดนะครับ โอเค Blood Syringe คืออะไรอ่ะ เป็นโน้ตนะฮะ สวัสดีมิสตี้ <laughs> และอันนี้คืออะไร ลูน่าครับ เราสามารถกด E เพื่อลูบหัวได้เหมือนกันนะครับ โอ้ย ว่าไง ดูเหมือนว่าจะหลับอยู่นะครับ โอเค ไงต่อเอ่ย คือเราจะรู้ได้ยังไง เรา เราจะเอาไอ้ไฟฉาย ยู วี มาทำไมเนี่ยฮะ อ่ะ ตัดฉากอีกแล้วครับ ทำการดึงคันโยกปุ๊บ อ่า เป็น supply นะ ก็คือทรัพยากร โอ้โห และทรัพยากรเป็นเนื้อมนุษย์นะฮะ แย่ละ เอิม โอ้โห มีเสียงร้องอยู่ด้วยครับ มันควรจะเอาจริงๆเหรอ เรียบร้อย อือหือ เนื้อสดๆ จากเครื่องปั่น ว้าว มีแพคเกจจิ้งให้เรียบร้อยด้วยนะ เขียนว่ามีดเลยนะฮะ <laughs> โอเค อันนี้น้องโพนะฮะ เช็คอุณหภูมิซิ อุ้ย เป็นไข้นะเนี่ย ใช่ไหม อุณหภูมิสูงมากครับ อ่ะ เตรียมปืนเวทกันนะครับ แล้วก็ต้องใส่ยาอะไร ฮะ อันนี้ไม่ใช่ โอ้ มีการแบบเปลี่ยนยา คือยามีหลายรูปแบบเนาะ เมื่อกี้คือ ถ้าให้ย้อนดูเนี่ย มันจะมียาอยู่ นอกจากยาปรับอุณหภูมิแล้วเนี่ย มันก็จะมียา อ่า มี tranquilizer นะครับ ก็คือ อ่า ยานอนหลับนะครับ แล้วก็อันนี้คือ homolize นะครับ ก็คือเป็นยาที่ทำการปรับ อ่า คุณภาพของ อ่า เลือดนะครับ ประมาณนั้น ให้ ให้เลือดเนี่ย อยู่ในจุดที่ปกตินั่นเองนะครับ อาจจะเลือดข้นเหรอ ยังไง ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะ ฉีดเลยจ้า จึ้ง เออ ผมว่าไม่น่าใช่นะ มันเป็นสัญลักษณ์อุณหภูมิอะ ใช่ไหม เอาละ ไปกันต่อครับ ไปไหนเอ่ย โอ้ยทำไมต้องก้มด้วยเนี่ย กลัว อ่ะกลับมาที่รถไฟของเราครับ แล้วก็ยังไงต่อเอ่ย อ่าดึงเอาของเข้ามานะครับ อ่าฮะ แล้ว มุ่งหน้าไปยัง เพนกวิน แสดงว่าในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรดี คือมันจะปลดล็อกอ่าจำนวน สวนสัตว์เนี่ยไม่ไม่ ไม่ทั้งหมดนะครับ ก็คือตอนแรกอาจจะมีแค่เนี่ย มีเพนกวินมียีราฟนะ วันถัดมาก็อาจจะมีอย่างอื่นนะครับ ประมาณนั้น โอ้โห ตัดฉาก โอเค เข้าใจได้ เอาแล้วไง ยังไงครับ ทำการดึงคันโยกก่อนไหม ไหวไหมพี่คนเล่นน่ะ ดึงคันโยกไม่ได้ครับ ทำอะไรไม่ได้เลย เอ๊ะ ยังไงสิ โอ้ Emergency Mode ครับ ตอนนี้รถไฟอยู่ในโหมดฉุกเฉิน แสดงว่ามีตัวอะไรบางอย่างหลุดครับ โอ้ no ไม่ดีแล้ว หยิบอะไรไม่ได้เลย แล้วยังไงต่อครับ มุ่งหน้าไป นี่ไง ประตูมันเปิดอยู่ครับ เอาแล้ว อือหือ เรียบร้อยครับ ก็นี่คือทั้งหมดนะของ อ่า ตัวอย่างเดโมนะครับ ประมาณ สิบ นาทีนะ มีการตัดฉากอยู่พอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าตอนที่ตัวอย่างใหม่กำลังจะมาเนี่ย เขาจะปล่อย demo ด้วยหรือเปล่า ถ้ามีการปล่อย demo จริงๆเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการปรับเป็นไม่สาธารณะละกัน แล้วเดี๋ยวผมจะทำการ อ่า เล่นจริงๆให้ทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมรู้สึกยังไงบ้าง คือผมเห็น อ่า ตัว gameplay เนี่ยก็ ก็ดีนะ เออ คือเกมก็ดูสนุกใช้ได้เลยนะครับ เป็นเกมแนวสวนสัตว์ในรูปแบบใหม่ที่เราไม่เคยเจอละกันนะ คือเราต้องทำการดูแลสัตว์ให้ดี ดูเช็คอุณหภูมิ ดูว่ากินเพียงพอไหมนะครับ เพื่อให้ไม่เกิดโรค เพราะว่าถ้าเกิดโรคเนี่ย อ่า ปรสิตก็จะทำการเข้าไปยังตัวสัตว์ ทำให้สัตว์เนี่ยกลายพันธุ์ได้ ก็ ก็เจ๋งดีนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยืนยันแล้วว่ามีหลายฉากจบ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดูแลสัตว์ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายหนึ่งเลย ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเกมเนี่ย ถ้าปล่อยจริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครรอดูจาก channel ผมก็รอดูกันได้เลยนะครับ หวังว่าเกมจะปล่อยออกมาเร็วๆแล้วกัน แต่จนกว่าจะถึงวันนั้นครับ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม